เช่ารถเครน หนึ่งร้อยหกสิบ ตันระยอง เรียกพี่แต้มเลย บริการเครนสำหรับเมกะโปรเจกต์และโครงการวิศวกรรมขั้นสูงสุดในระยองและเขตนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดครับ บริการนี้เหมาะสำหรับผู้จัดการเมกะโปรเจกต์ บริษัทวิศวกรรม และผู้รับเหมาหลักในพื้นที่ที่ต้องการศักยภาพการยกสูงสุดสำหรับอุตสาหกรรมหนักครับ ขอบเขตงานของเราครอบคลุม การประกอบโครงสร้างแท่นขุดเจาะ การติดตั้งอุปกรณ์ในโรงกลั่นและโรงไฟฟ้า และการยกชิ้นส่วนโครงสร้างขนาดใหญ่พิเศษครับ เราบริการครอบคลุมทั่วภาคตะวันออก ทั้งในชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทราจันทบุรี ตราด และปราจีนบุรีครับ จุดเด่นของเราคือเจ้าของรับงานเอง คุยง่าย ตัดสินใจไว ติดต่อพี่แต้มครับ เพื่อการวางแผนที่แม่นยำทุกโครงการ ปลอดภัยด้วยรถมาตรฐานปจสองและทีมงานผู้เชี่ยวชาญด้วยประสบการณ์กว่า สิบ ปีครับ สำหรับโครงการที่ต้องการศักยภาพสูงสุดในระยอง โทรเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สี่ หก เก้า สอง เก้า แปด แอดไลน์มาที่ แอท เอส บี ซี ดอท ซี อาร์ เอ เอ็น อี ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บสุขสมบูรณ์เครน ดอท คอม เช่ารถเครนต้องพี่แต้มสุขสมบูรณ์เครนเท่านั้นนะครับ